สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจินดามาชวนทำพริกน้ำปลา หรือน้ำปลาพริก ไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือไข่ต้ม หรือไข่เจียว รวมทั้งข้าวผัด สูตรนี้ทำออกมาแล้วรสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆ ทิ้งไว้ข้ามคืนพริกก็ไม่ดำด้วยค่ะ เรามาดูส่วนผสมและลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกครูเคี่ยวน้ำตาลไว้ใส่ในพริกน้ำปลาก่อนนะคะ วิธีเคี่ยวน้ำตาลคือนำหม้อมาตั้งไฟ ใส่น้ำสะอาดลงไป 200 กรัม ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไป 300 กรัม เสร็จแล้วใช้ทัพพีคนและเคี่ยวต่อไปให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายและมีความหนืดจนได้ที่แล้ว ให้ปิดไฟและยกลงมาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ระหว่างที่รอให้น้ำตาลเคี่ยวเย็น มาเตรียมส่วนผสมสำหรับทำพริกน้ำปลากันเลยนะคะ ส่วนผสมตัวแรกคือมะนาว ให้เราเลือกมะนาวสดๆ เขียวๆแบบนี้นะคะ พริกน้ำปลาทำออกมาจะได้มีกลิ่นหอมของมะนาวนะคะ ส่วนผสมตัวต่อมาคือพริกแดงจินดา ครูใส่เพื่อเพิ่มสีสันสวยงามให้กับพริกน้ำปลานะคะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้คือพริกขี้หนูเขียวค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มสีสันสวยงามให้พริกน้ำปลาเช่นกันนะคะ พริกตัวสุดท้ายคือพริกขี้หนูสวนนะคะ พริกขี้หนูสวนนอกจากจะให้ความเผ็ดแล้ว ยังให้ความหอมด้วยค่ะ พริกทั้ง3ชนิดจะให้ความเผ็ดแตกต่างกัน พริกขี้หนูสวนจะเผ็ดแบบนุ่มละมุนและมีกลิ่นหอม พริกแดงจินดาจะเผ็ดจัดแบบเข้มข้น พริกขี้หนูเขียวเผ็ดน้อยกว่าพริกแดงจินดาและกลิ่นหอมน้อยกว่าพริกขี้หนูสวนค่ะ ครูนำพริกทั้ง3ชนิดมาใส่รวมกันเพื่อเพิ่มความเข้มข้นกลมกล่อมให้พริกน้ำปลาค่ะ ตัวต่อมาคือหอมแดง อันนี้ครูปอกเปลือกล้างสะอาดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือกระเทียมจีน ครูนำไปปอกเปลือกและล้างสะอาดแล้วเช่นกันค่ะ และตัวสำคัญเลยคือน้ำปลารสดีนะคะ และอันนี้คือน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้ค่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนำมะนาวมาผ่าเพื่อบีบเอาน้ำค่ะ ครูขึ้นอัตราส่วนผสมของพริกน้ำปลาให้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ หรือใครจะกดเข้าไปดูใต้คลิปตรงคำว่าเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ครูลงรายละเอียดไว้ให้แล้วค่ะ บีบมะนาวเสร็จแล้วก็วางพักไว้ จากนั้นมาลงมือซอยพริกกันเลยค่ะ ให้ซอยบางๆหน่อยนะคะ ความเผ็ดของพริกจะออกมาผสมกับมะนาวและน้ำปลาเข้มข้น พริกน้ำปลาของเราที่ทำออกมาจะได้มีความอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ ซอยพริกเสร็จแล้วนำมาใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ตักน้ำมะนาวที่เราบีบเตรียมไว้ใส่ลงในพริก วิธีนี้ช่วยให้พริกของเราสดอยู่ได้ยาวนาน ทำพริกน้ำปลาออกมาแล้วเก็บไว้ข้ามวันพริกก็ไม่ดำนะคะ จากนั้นให้ลงมือซอยกระเทียมแบบนี้นะคะ ซอยเสร็จแล้วนำมาใส่ในถ้วยพริกที่เราแช่น้ำมะนาวไว้เลยค่ะ ซอยกระเทียมเสร็จแล้วลงมือซอยหอมต่อเลยนะคะ ซอยเสร็จนำมาใส่ในถ้วยที่เราใส่พริกกระเทียมและมะนาวเตรียมไว้เลยค่ะ นำน้ำปลาที่เตรียมไว้มาใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะ ตักน้ำตาลเคี่ยวใส่ลงไปค่ะ จากนั้นให้ใช้ช้อนคนเพื่อให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ ลองตักชิมรสดูนะคะ ครูต้องการความเปรี้ยวเพิ่มอีกหน่อยเลยเติมน้ำมะนาวลงไปอีกนิดค่ะ จากนั้นใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะ แล้วลองชิมรสดูอีกครั้ง ตอนนี้เปรี้ยวไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวครูตัดความเปรี้ยวโดยเติมน้ำตาลเคี่ยวลงไปอีก1ช้อนนะคะ เติมลงไปเสร็จแล้วคนอีกครั้งและลองชิมดูอีกครั้งค่ะ ครั้งนี้ใช้ได้แล้วค่ะ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ครูหั่นมะนาวทั้งเปลือกใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับพริกน้ำปลาของเรานะคะ พริกน้ำปลาจะได้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้น ทำให้น่ารับประทานเพิ่มขึ้นค่ะ ใส่มะนาวลงไปแล้วใช้ช้อนคนอีกครั้งนะคะ คนเพื่อให้เปลือกมะนาวช้ำนิดๆ พริกน้ำปลาของเราจะได้หอมมะนาวเยอะๆค่ะ ตอนนี้พริกน้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ สูตรนี้ครูชิมแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ